สวัสดีครับ เดอะสปีดทุเรียนสุกน้ำหนักหายไปไหนวะฮ่าฮ่าฮ่าถึงแล้วครับร้านทุเรียนอยู่บนถนน เจ้าคุณทหาร ทุเรียนคุณภาพนะครับ มีลูกที่แบบว่าอีกสองสามวันกินไหมครับ
กี่วันนะ
ไม่มีครับ
สองวัน
สองวันสามวันเลย
สองวันมีแบบ
ประมาณสามวันเนี่ย
เนี่ยมี เนี่ย เนี่ยลูกเนี้ย
อืมก็ถูกเลย
ครับ
อันเนี้ยมันต้องไปอย่างนี้เลยถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่สุกต่อ
ใช่ในลูกนี้ได้เนี่ย
ไหนลองลองชั่งดูได้ครับ
ห้าร้อยแปดสิบ
อันนี้คือสองวันกินนะครับ
สองโลเก้าเกือบสามโล
อืม ขออีกลูกก็ได้ครับ
ครับลูกนี้เนาะอันนี้ต้องห่อเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สุกต่อ
ครับ
บวกอีกห้าร้อยแปดสิบ
ได้ได้
หนึ่งพันสามสิบห้าบาท มาแล้วครับ
ค่ะรับของแถมด้วยนะจ๊ะ
ของแถมครับ
เดี๋ยวเข้ากล้องก่อน
ครับ
กล้อง แล้วของ
ข้าวเหนียวทุเรียนจ้า วันนี้มีแจกจ้า
โอเค เดี๋ยวไปดูข้าวเหนียวทุเรียนกัน
ได้ซื้อทุเรียนมาแถมให้เลย จะให้ทุกคน
อันนี้ขายไงครับเนี่ย
ร้อยเดียวจ้า มีทุกลูกจ้าของทุกคนนะหมดแล้วนะ มีทุกลูก
ลูก
ก็บอกเลยว่าค้าสวยๆมาเลยจ้ะ จ้าข้าวเหนียวได้ทุกคนจ้าหยิบได้เลย
อันนี้อีกหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับ
สี่ชั่วโมงผ่านไปทุเรียนใส่ไว้ท้ายรถนะครับ กลับมาถึงบ้านลองชั่งดูน้ำหนักเหลือ สองจุดเก้าแปดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ หนึ่งวันผ่านไปนะครับ น้ำหนักทุเรียนเหลือ สองจุดแปดเจ็ดแปด กิโลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชั่งกันอีกที ว่าน้ำหนักทุเรียนลดลงเท่าไหร่นะครับ เมื่อซื้อมาแล้วเก็บไว้ สองวันผ่านไปนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าหก กิโลนะครับ วันที่สามแล้วนะครับ น้ำหนักเหลือ สองจุดหกห้าหก นะครับ ผ่านไปสามวันทุเรียน สุกน้ำหนักเริ่มเบาขึ้นนะครับ เหลือ สองจุดห ห้าหก ผมมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า ทุเรียน ซื้อมาแล้วเก็บไว้หลายวันน้ำหนักก็จะหายไป คนที่ชอบกินทุเรียนสุก ก็จะได้น้ำหนักน้อย เท่ากับว่าซื้อมารายได้ราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูอีกทีว่า วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม น้ำหนักทุเรียนหายไปวันละกี่ขีดนะครับ มาสรุปกันเลย น้ำหนักทุเรียนวันที่ซื้ออยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า กิโลกรัม หนึ่งวันผ่านไปน้ำหนักลดลงเหลือ สองจุดแปดเจ็ดแปด กิโลกรัม วันที่สองน้ำหนักก็ลดลงมาอีกนะครับ เหลือ สองจุดเจ็ดหกห้า กิโลกรัม วันที่สามเหลือ สองจุดหกห้าหก กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนักทุเรียนหายไปวันละหนึ่งขีดนะครับ รวมแล้ว สาม วันน้ำหนักทุเรียนหายไป สามจุดสามสี่ ขีดนะครับ ก็สรุปได้ว่าทุเรียนซื้อมาเก็บไว้แล้วน้ำหนักหายไปจริงๆนะครับ
Oh no! Oh no!
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ